สำหรับคนไทยเนี่ยนะที่ไม่เคยมาที่ Beyond Khaolak เนี่ยรีสอร์ทเขาหลักเนี่ยแล้วต้องอธิบายให้เขาฟังว่าทำไมต้องมาเนี่ยโรเบิร์ตอยากจะบอกบอกอะไรกับเขาบ้าง
ถ้าคุณอยากพักที่เป็นราคาอย่างแฟร์อยู่ แล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆ แล้วก็คุณไปเที่ยวได้ซีโกซิมิลันโกสุรินทร์อุทยาน
เสม็ดนางชี
เสม็ดนางชีที่นี่เป็นโรงแรมเดียวที่เขาหลักที่เป็น villa only
อืมฮึ
ห้องเล็กที่สุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ตารางเมตร
ครับ
ไปถึง สองร้อยสามสิบหก ตารางเมตร
ครับ
อ่าแล้วก็อีกหนึ่งเป็น adult friendly ที่นี่อ่า
Adult friendly คืออะไรครับ
เราไม่อนุมัติเด็กมารับพักที่นี่ถ้าไม่อายุ
ครับ
สิบสอง หรือมากกว่า
ต้องมากกว่า สิบสอง
ไม่สิบสอง
ครับผม ที่นี่เขาเงียบสงบอย่างที่ได้ยินอยู่ตอนนี้แล้ว เราเอากิจกรรมดีๆ เรื่องสิ่งแวดล้อมมา เราก็ต้องการที่จะให้ได้รักษามาตรฐานของที่นี่
ครับ
ที่พักมีแบบไหนให้เลือกบ้าง แนะนำให้เราฟังบ้างครับ มีมีกี่มีกี่วิลล่าครับผม
รวมๆเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วิลล่า
ครับ
อ่ายี่สิบสี่ วิลล่าเป็นเราเรียกว่า Elite Villa อยู่ข้างบนไกลที่สุดจากทะเล
ครับผม
เงียบมาก
ครับผม
เป็นห้องส่วนตัวเอง
ห้องห้องส่วนตัว แล้วแล้วเข้ามาแล้วมีอีกอีกกี่วิลล่าให้เลือกครับ
แล้วก็ที่อยู่ข้างบนเอ่อตัวมากที่สุดเป็น Palm Villa กับ Palm Villa Premier Premier เป็นที่เป็น location ดีที่สุดอย่างเดียวแต่ห้องเดียวกัน
นะ ครับผม
แล้วก็ข้างหน้ามีอีกสองวิลล่าที่เป็นสองห้องนอนแล้วก็สระว่ายน้ำของสองตัวเองแล้วก็อีกสามห้องที่เป็นหนึ่งห้องนอน
ครับ ครับ
กับสระว่ายน้ำของสองตัวเอง
สุดยอดมากเลย อืม
แต่ห้องที่เป็นแพงที่สุดเป็นเต็มที่สุดตลอดเวลา
อาโอเค
อ่า
มีมีอย่างหนึ่งที่สามารถสัมผัสได้ แล้วก็ผมบอกตรงๆก็คือ ใครที่ทำรีสอร์ทมาไม่นานเนี่ยจะไม่สามารถเติมเต็มเข้าไปให้เกิดความเป็น tropical ความ green อย่างที่เห็นในขณะที่ด้านหลังเนี่ย ที่นี่นะมันแบบมีความเป็น eco สูงมาก
เราคิดเวลาแรกเราคิดแล้วต้นไม้ที่อยู่ก่อนเราทำโรงแรมไม่ได้เอาออกสักต้นหนึ่ง
ครับ
เราเพิ่มอีกอย่างเดียว
อืมอือฮึ
ต้นพาล์มที่คนเห็นอยู่เราเพิ่มหมดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้น นะ
แล้วก็คอนเซปต์ของเราที่นี่เป็น good friend with nature
Good friends with nature อ่ะ
เนี่ย ปีสองพันสิบสาม แปด เก้า สิบเอ็ด สิบปีที่แล้วสิบเอ็ดปีที่แล้วผมทำเอ่อเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง environmental เราทำหลาย award แล้วที่เป็น Green Hotel ที่เป็น
อือ ฮึ ครับ
เอ่อ Travel Life Travel Life Gold
ว้าว
เรามี member ของ Travel Life Gold สักประมาณสิบสอง
ครับ
สิบ สิบเอ็ดปีแล้ว
ว้าว ครับดีจังเลย
แล้วก็ Travel Life Gold เป็นที่ทำลำบากที่สุดจริงๆลำบากที่สุดในโลก
อ่า ครับ
แต่เราผ่านหมด
ครับผมด้วยความ
หลายสิบปีแล้ว
ภาคภูมิใจมากและรู้สึก Sounds of Earth ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Green Concept ที่ได้รับรางวัลมารับประกันขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณคุณโรเบิร์ตมากนะครับ Artistic Hearts สิบห้าถึงสิบหก เมษายนนี้ ซื้อบัตรได้ที่ Facebook Fanpage Sounds of Earth.